สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์อัปเดตนะถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นเวลาแห่งสงครามหรือไม่นะครับ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ดูเหมือนจะรุนแรงและมีโอกาสที่จะขยายตัวบรรปลายมากขึ้นนะครับเมื่อคู่ขัดแย้งไม่มีการยอมกัน ทั้งในยูเครนนะครับที่หนุนหลังโดยตะวันตกนะกับทางรัสเซียที่มีโอกาสนะเป็นความขัดแย้งตรงและการเผชิญหน้าโดยตรงนะระหว่างรัสเซียกับเนโต และความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับระหว่างอิสราเอลนะครับกับกลุ่มอักษะต่อต้านนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านอย่างเฮซบอลเลาะห์นะครับในเลบานอนและกลุ่มฮูตีนะครับในเยเมนแล้วก็กลุ่มอื่นๆนะครับในซีเรียและก็ในอิรัก โดยเฉพาะนะครับขณะนี้เนี่ยตึงมากเนี่ยระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์นะครับในเลบานอน มันทางอิหร่านนะครับก็จับจ้องอิสราเอลอยู่นะพร้อมที่จะตอบโต้เอาคืนนะครับในข้อกล่าวหาการลอบสังหารผู้นำฮามาสนะครับอิสมาอิลฮานิเย ในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านนะครับในช่วงการ เข้าสาบานตนนะครับนะขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีอิหร่านคนใหม่ ซึ่งทางอิหร่านนะครับถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของอิหร่าน แล้วก็สงวนสิทธิ์นะครับในการที่จะโต้ตอบเอาคืนนะกับทางอิสราเอล เพื่อเป็นการสั่งสอนนะครับแม้ทางตะวันตกอาจจะพยายามขอร้องนะครับวิงวอนทางอิหร่านนะครับให้ยับยั้งชั่งใจนะครับคือให้ปล่อยอิสราเอลไปนั่นเอง นะครับ แล้วจะจะได้ไม่ให้สถานการณ์นะครับในภูมิภาคเนี่ยมันขยายตัวบรรปลาย แต่ทางอิหร่านนะครับก็ยังคงนะยืนยันยืนกรานนะปฏิญาณสาบานนะครับนะที่จะเอาคืนเพราะอ้างว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมนะครับที่จะตอบโต้อิสราเอล ในขณะที่รัสเซียและจีนนะครับก็เปิดไฟเขียวให้อิหร่านในสิทธิในการตอบโต้นะครับในการปกป้องอธิปไตยของตนเองที่ถูกอิสราเอลนะครับละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนในการลอบสังหารผู้นำฮามาสนะครับในแผ่นดินของอิหร่าน โดยเฉพาะรัสเซียนะครับได้เข้าช่วยเหลือทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมถึงนะครับส่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงนะครับ ให้คำปรึกษาแก่อิหร่านด้วย ส่วนทางสหรัฐนะครับก็เข้าช่วยเหลือสนับสนุนนะเพื่อปกป้องอิสราเอลอย่างเต็มตัวเต็มที่นะครับ ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเรือพิฆาตเรือรบนะฝูงบินรบไอพ่น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบแปด เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยเข้าสู่ตะวันออกกลางเนี่ยพึบไปหมดนะครับ จากบริบทต่างๆและความมุ่งมั่นตั้งใจของทั้งสองฝ่ายนะยังไม่มีการลดลาวาศอก นะจึงเชื่อได้ว่านะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังเป็นเวลาแห่งสงครามต่อไปและมีโอกาสขยายตัวบานปลายต่อไปอีกด้วยนะครับ ต้องติดตามนะครับในสิ่งต่างๆที่เป็นไปนับจากนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงครึ่งหลังเข้าไปหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมีโอกาสนะที่จะขยายตัวบานปลายในสงครามนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ